For old time's sake.
สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 ก็คือครบกำหนดที่เราจะต้องออกจากโรงแรมที่เรากักตัวอยู่ที่โรงแรม H2O ก็ตอนนี้ Maruko ก็ได้ กระเป๋า แล้วก็เตรียม กระเป๋าเดินทาง แล้วก็ กระเป๋าเสื้อผ้า แล้วก็กระเป๋าคอม แล้วก็ ของสัมภาระแล้วก็รองเท้าเตรียมตัวไว้เพื่อที่จะรอให้ front ของทางโรงแรมเข้าโทรศัพท์ลงไป ให้เราลงไปเพื่อที่จะเดินทางไปตามสถานที่เราต้องการ วันนี้ Maruko จะเดินทางไปที่สุวรรณภูมิค่ะ ก็จะใช้โดยสารโดยการนั่งเครื่องบินไปลงที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ขับรถจากจังหวัดเชียงใหม่ไปจังหวัดแพร่ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือวันนี้มาอัปเดตให้ฟังเป็นวันสุดท้ายที่ Maruko ได้พักอาศัยอยู่ที่โรงแรมH2DO เป็นเวลา 10 คืน 11 คืนมั้ง 11 คืน 10 วันโดยประมาณค่ะ ก็มีการตรวจเช็คหาเชื้อโควิด 2 รอบ รอบที่ 1 ก็วันที่ 3 ของการเข้าพัก แล้วก็อีกวันก็เป็นวันที่ 8 ของการเข้าพัก ก็คือตอนนี้ผลออกมาแล้วก็ <coughs> ปลอดภัยค่ะ ไม่มีการติดเชื้อใดๆทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์ เพื่อที่จะนำติดตัวไป แล้วก็มี เวลาเรากลับบ้านเพื่อที่จะไปเจออสม.หรืออะไรเงี้ย เราก็ยื่นให้เขา ดูว่าเราได้เดินทางมาจากต่างประเทศ เราก็ได้รับการกักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเงี้ยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยว Maruko จะต้องรอ ให้ทาง front เขา โทรศัพท์เรียก แล้วก็เดินทางไปสุวรรณภูมิ วันนี้ Maruko มีตังค์ อยู่ประมาณ 500 บาท น่าจะถึงเชียงใหม่ได้เนาะ แล้วค่อยคุยกันใหม่ว่าจะทำยังไง โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วก็ไปดูบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิด้วยกันนะคะ ก็ถึงเวลาที่รถแท็กซี่มารอรับแล้วค่ะ เวลา 6 โมงตรงเป๊ะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณทาง เจ้าหน้าที่ที่เขาคอยดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ Maruko ก็เดินทางเข้ามาถึงสุวรรณภูมิแล้วก็ ตอนนี้ก็ กำลังเดินเข้าไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อ๋อ6 โมง
Goes by. Been a long
Maruko ก็จะ
Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. Been a long
แอร์เจสวิลล่า
As time goes by. Been a long Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. Been a long time. Some of the old
Maruko ไม่ได้เดินออกนอกประเทศนะคะ Maruko เดินทางไปต่างจังหวัด ค่ะ
Some of the old
Maruko ก็ต้องเป็นข้างในค่ะ ภายในประเทศ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในกันเลย ก็
For old time's sake. As time goes by. Been a long time.
Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time.
ตอนนี้ก็พยายามห่างคนเขาเข้าไว้ค่ะ เขาบอกว่าให้เว้นระยะห่าง เราก็เว้นระยะห่างเนาะ ก็ ต้องทำแล้วก็ปฏิบัติ ตามอย่างเคร่งครัดค่ะ แต่ตอนนี้ Maruko หิวข้าว 今もうタイも7時くらいだけど、日本は7時、8時、9時くらい、朝ごはんも時間も経っちゃったから、今すごいお腹めちゃめちゃお腹減ってますよ。これからな、飛行機乗って乗るの前に、なんかもう少し何か食べた方がいいかなと。ไม่มีคนเลยใช่ไหมคะ人がカラカラです。これ後ろです。後ろは人もカラカラです。
It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs.
お店の食べ物とお土産も少しもやってます。ร้านค้าร้านขายที่อยู่ในสุวรรณภูมิที่จะเป็นพวกของฝากแล้วก็ของกินก็ยังมีขายอยู่เป็นบางร้านนะคะ ก็ไม่ถึงกับเงียบเหงา
Some of the old songs.
あ、こいちさん、สิงหาビル、シャンビルとリオビル売ってますよ。でも私は朝ごはんのサンドイッチとブラックコーヒーです。
さあ皆さん、これから私チケット、飛行機のチケット、これから8時35分これから出発しますから、じゃあこれから中に入ります。
As time goes by.
อันนี้คือบรรยากาศข้างนอกค่ะ
Been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. For old time's sake. As time goes by.
皆さん、これから私、上海移動に行きます。出発 時間 は8 時35分です。飛行機のです前、私も初めて乗ったことがあります。
It's been a long time. Some of the old songs.
どうだろうなと、いつもアナとか、タイエアウェイとか、ノックエアとか。 <laughs>
For old time's sake.
じゃあ皆さん、私と一緒に上海移動に行きましょう。
As time goes by. Been a long time.
Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. Been a long time. For old time's sake, as time goes by.
ของท่านให้ครบถ้วนครับก่อนที่ออกจากเครื่องบินครับในนามของสายการบินไทยเวียตเจ็ตกัปตันอัมพรครับและพนักงานต้อนรับทุกคนครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เดินทางกับเราวันนี้ครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ครับ
Some of the old songs.
Ladies and gentlemen, welcome to Chiang Mai International Airport. The local time now is 9:30 a.m. and the outside temperature is 27 degrees Celsius. For your safety, please remain seated and keep your seatbelt fastened. You can now use your mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarette and vaporizer. Use caution when opening the handbag. Before leaving the aircraft, please ensure that you have your own personal belongings with you. On behalf of Thai Vietjet, we would like to thank you for flying with us today, and we look forward to seeing you on board again soon.
Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by.
やっとเชียงใหม่นี่着きましたสวัสดีค่ะ ถึงเชียงใหม่แล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะขับรถกลับแพร่ค่ะこれから実家帰ります。เชียงใหม่から田舎まで車運転だいたい3時間くらいかかります。皆さん、田舎まで頑張ります。じゃあ、 Let's go。